นภัญจะ ทูเร ปฐวีจะทูเร ปารัง สมุททัสสะ ตถาหุทูเร ตโตอเว ทูรัตรังวทันติ สทัญจะธัมโม อสทัญจะราชะ เขากล่าวว่า ฟ้ากับดินไกลกัน และฝั่งทะเลก็ไกลกัน แต่ธรรมของสัตบุรุษ กับของอสัตบุรุษ ไกลกันยิ่งกว่านั้น ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย และขอความสุขความเจริญในธรรม จงมาเกิดมีแด่ท่านผู้ฟัง ที่กำลังติดตามรับฟังคลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ Fm แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ ทุกคนทุกท่าน รายการธรรมะตอนเช้า เช้านี้ก็ตรงกับ เสาร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นเสาร์สุดท้ายของปีนี้ หวังว่า ญาติโยมสาธุชนคนฟังทั้งหลายนี่ ส่วนใหญ่น่าจะตื่นกันแล้ว ระวังจะหลับข้ามปี <laughs> อย่าหลับข้ามปีนะ ต้องตื่นเช้า ฟังธรรมะหรือตื่นมาทำงานทำกิจวัตรด้วยจิตใจที่สดใสเบิกบาน เช้าวันเสาร์ วัวรุงรุงปันนีอากาศดีท่านผู้ฟัง ตอนต้นยก พุทธภาษิต <coughs> ที่เกี่ยวกับว่า ฟ้าดิน แผ่นดินกับฟากฟ้าห่างไกลกัน แล้วก็ทะเลแต่ละฝั่ง ทะเลฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตก ฝั่งอ่าวไทยฝั่งอันดามัน ไกลกันห่างกัน นี่ว่าธรรมชาตินี่ห่างกันแล้วนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ธรรมของสัตบุรุษ กับธรรมของอสัตบุรุษ ไกลกันยิ่งกว่านั้นอีก ธรรมะ ตอนแรกนี่พูดถึงเรื่องของธรรมชาติ ดินฟ้าอากาศ แต่ทีนี้พูดถึงเรื่องของนามธรรมคือธรรมะภายในในจิตใจ หรือสติปัญญาความรู้ของ สัตบุรุษแปลว่ามนุษย์ผู้ประเสริฐ อสัตบุรุษคือคนไม่ดีห่างไกลกันยิ่งกว่าฟ้ากับดิน ทีนี้ เสาร์นี้ก็ จะได้บรรยายต่อเนื่องจากวันอาทิตย์ที่แล้ว พูดมาถึงตอนที่พระราหุล พระราหุลเข้าไปหาพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพุทธบิดาด้วย พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเรื่องของอานาปานสติ ในตัวของพระราหุลหมายถึงว่าประวัติของพระราหุลนี่ ญาติโยมส่วนใหญ่น่าจะรู้จักคร่าวๆแต่พระคุณเจ้าก็จะรู้จักดี ญาติโยมบางท่านก็ ถ้าไม่ค่อยได้ฟังหรือว่าไม่ค่อยได้ศึกษาประวัติ ก็รู้แต่เพียงว่า เป็นโอรสหรือว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้า แต่หลายคน อาจจะไม่รู้ บางท่านอาจจะไม่ทราบว่าพระราหุลก็มี คุณสมบัติที่เป็นบัณฑิตเป็นสัตบุรุษอยู่มาก ตั้งแต่ถือประสูติขึ้นมา ก็เรียกว่า นำพาบุญญาบารมีติดมาด้วย เป็นคนที่ เกิดมาดีในตระกูลดีแล้วก็ได้พบกับสัตบุรุษคบกับคนดี เช่น สาวกของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้านี่ไม่ต้องพูดถึง ดีประเสริฐสุดสูงสุดอยู่แล้วแต่ว่า พระราหุลยังมีโอกาสได้พบคนดีแวดล้อมไปด้วยคนดี ท่านก็เลยได้ดีแล้วก็ บรรลุพระนิพพานในชาตินั้น นามเดิมท่านก็คือกุมารราหุล นะ โอรสของเจ้าชายสิทธัตถะ ก็คือโคตมะพุทธเจ้ากับพระนางยโสธราพิมพา พระราชโอรสประสูตินี่หมายถึงว่าพระราหุลประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะก็เปล่งอุทานว่าราหุโลชาโต หรือว่าราหุโลชาตังทนังชาตัง แปลว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้ว พันธกะพันธนาการเกิดขึ้นแล้ว คือความรักความห่วงใยเครื่องยึดเหนี่ยวเกี่ยวข้องภายในจิตใจเกิดขึ้นแล้ว เป็นบ่วงที่จะ ร้อยรึงหรือรัด พระองค์กับภริยา คือพระนางพิมพาเอาไว้ในชีวิตฆราวาส พระเจ้าสุทโธทนะพระราชบิดาของเจ้าชายสิทธัตถะได้สดับหรือว่าได้ยิน ก็ทรงดำริหรือว่าคิดว่า สิทธัตถะราชกุมารน่าจะทรงตั้งชื่อหรือตั้งพระนามโอรสอย่างนั้น จึงทรงขนานนาม พระภาคินัยหรือว่าหลาน ว่าราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วง เนี่ยนี่คือที่มาของของชื่อ ในตอนต้นก่อน ต่อมา <coughs> พระราหุลหรือว่ากุมารราหุลนี่ก็ ออกบวชนะ ในเวลานั้นเนี่ยเจ้าชายสิทธัตถะหลังจากที่ตรัสรู้แล้วก็เสด็จไปเผยแผ่พุทธศาสนาที่แคว้นมคธ ภาษาราชาศัพท์ก็เรียกว่านิวัตกลับกรุงกบิลพัส กลับกลับบ้านกลับเมืองตน กลับบ้านกลับเมืองของพระองค์ เสด็จไปเพื่อต้องการโปรดพระบิดาและพระประยุรญาติ ในขณะนั้นก็มีเหล่าสาวกติดตามมาด้วย หลายรูปหลายท่านด้วยกัน วันนั้นพระนางยโสธราก็ทรงได้ พบกับพระราหุล เมื่อ เห็นพระพุทธเจ้าพระนางก็รับสั่งให้ราหุลกุมารไปทูลขอราชสมบัติ พระพุทธเจ้าจึงจึงทรงถามว่าอยากได้ ทรัพย์สมบัติ ที่เป็นของ ของโลกของคู่โลกแก้วแหวนเงินทองอะไรพวกนั้น หรือว่าอยากจะได้อริยทรัพย์ เนี่ยที่บอกว่าด้วยความมีบุญญาบารมีของ ราหุลกุมารก็ ก็คิดว่า แก้วแหวนเงินทองหรือว่าราชสมบัติที่เป็นของโลกนี่ก็ก็เคยสัมผัสเคยเห็นมาแล้ว ท่านก็คงจะคิดว่าอย่างนั้นอย่างนั้นแหละ แต่คำว่าอริยทรัพย์ ไม่เคยได้สดับมาก่อนน่าจะประเสริฐกว่าน่าจะดีกว่า จึง ตัดสินใจเลือก อริยทรัพย์ ที่สุดพระพุทธเจ้าก็ ให้บวชเป็นสามเณร เป็นสามเณรรูปแรกในพุทธศาสนา บรรพชากับ พระสารีบุตร ต่อมาเนี่ยพระเจ้าสุทโธทนะ ถ้าพูดเป็นภาษาสามัญเราก็คือปู่ พอทราบข่าวว่าพระราหุลไปบวชเป็นเณรใช่แล้วไปบวชเป็นสามเณรแล้ว ก็ทรงเสียพระทัยมาก เสียใจมาก เพราะว่า ทรงมีความมุ่งหวัง อยากให้ ราหุลกุมารนี่เป็นรัชทายาท สืบราชสันติวงศ์ต่อไป คือผิดพลาดผิดหวังจากเจ้าชายสิทธัตถะแล้วนี่นี่มามาหลานก็ไปไปบวชอีกก็ ทรง เศร้าพระทัยคือเสียใจมาก ถึงขนาดว่า พระเจ้าสุทโธทนะนี่เสด็จไปตัดพ้อ ไปตัดพ้อพระพุทธเจ้า ว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ เอาลูกเอาหลานไปไปบวชโดยไม่ขออนุญาต อย่างนี้ไม่ถูก แล้วแต่ถึงอย่างไรก็ พระราหุลขอไปสามเณรราหุลตอนนั้นเป็นสามเณรสามเณรราหุลก็บวชแล้ว พระเจ้าสุทโธทนะก็ก็ทำอะไรไม่ได้ พระองค์ก็เลย ทูลขอว่า ต่อไปถ้าพระพุทธเจ้าหรือสาวกของพระพุทธเจ้าจะบวชให้ใครนี่ ควรจะให้ มารดาบิดา หรือว่าพ่อแม่ของผู้นั้นผู้ปกครองของผู้นั้น อนุญาตเสียก่อน เพราะบางครั้งนี่ พ่อแม่ หรือว่าผู้ปกครองบุตรหลานก็มีความรัก บุตรหลานจากไปอยู่ ต่างที่ต่างถิ่นหรือไปอยู่กับ คนอื่นไปอยู่ที่อื่นก็มีความเป็นห่วง แต่ถ้าอนุญาตแล้วยินยอมแล้ว ก็น่าจะบรรเทาความเศร้าโศกเสียใจในภายหลังได้ ป้องกันไว้ก่อน พระพุทธองค์ก็ทรงอนุญาตให้เป็นไปตามคำทูลขอของพระเจ้าสุทโธทนะ โดยมีข้อกำหนดว่า ผู้ที่จะเข้ามาบวช ต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดาผู้ปกครอง หรือผู้บังคับบัญชาเสียก่อน อันนี้เป็นธรรมเนียมมีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ต่อมาเนี่ยสามเณรราหุลบรรพชา ตอนท่านนี้มี พระชนมายุเจ็ดปี พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมให้ฟังมากมายหลายเรื่อง เด็กเจ็ดขวบฟังธรรมหลายเรื่อง ก็เลยมีปัญญามาก เพราะอยู่ ใกล้กับบัณฑิตอยู่ใกล้กับผู้รู้อยู่ใกล้กับพระ ก็มีปัญญา ต่อมาเมื่ออายุครบยี่สิบปีก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และท่านก็ติดตามเดินเดินทาง เดินทางหรือว่าติดตามพระพุทธเจ้าอยู่เนืองๆพระพุทธองค์เสด็จไปที่ไหน พระราหุลก็ติดตามไปด้วยโดยมากนอกจากพระอานนท์แล้วก็พระราหุลด้วย คราวหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปยังป่าอันธวัน เมืองไผ่สาลี เป็นแคว้นวัชชี หลังจากได้ฟัง จุลราหุโลวาทสูตร จุลวาราโลวาทสูตรนี่ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมเปรียบเทียบ เปรียบเทียบ เช่นเรื่องของการ เทน้ำ จาก ปัจจุบันนี้เป็นแก้วนะถ้าเราเปรียบเทียบ อดีตก็น่าจะเป็นกระบอกไม้ไผ่หรือว่าภาชนะที่ ที่รองรับน้ำเพื่อเพื่อดื่ม ก็ อธิบายว่า คนที่พูดไม่จริงพูดโกหก ก็เปรียบเสมือนน้ำในภาชนะนี้ตอนแรกก็สาดไป เหลือหน่อยหนึ่งแล้วก็สาดไปอีกสาดไปเรื่อยๆ จนน้ำหมดแก้วหมายถึงคุณความดีก็จะไม่เหลือ เปรียบเทียบ ท่าน พระราหุลฟังแล้วก็บรรลุพระอรหันต์สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่า เป็นผู้เลิศกว่าคนอื่นในด้านการศึกษา ใคร่ต่อการศึกษาคือ ชอบศึกษาเล่าเรียนขยันหมั่นเพียร ว่ากันว่าในความขยันของท่านนี่ เวลาอยู่ในสำนักของอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ หรือว่าพระเถระองค์อื่นที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านไหน เมื่อพระราหุลไปทั้งตอนที่เป็นสามเณรและก็ตอนที่บวชพระแล้วไปสำนักใดไปอยู่กับอาจารย์ใดหนึ่งก็ จะกอบทรายขึ้นมากำหนึ่ง และตั้งจิตอธิษฐานว่า วันนี้เนี่ย ขอให้ศึกษาได้รับความรู้จากสำนักของอาจารย์มากเท่ากับเมล็ดทรายในคำมือนี้เป็นอย่างน้อยนะ ให้ได้มากกว่านี้นะ เนี่ยเรียกว่ามีความเพียรมีความขยันมาก ส่วนประวัติที่ว่าพระราหุลนิพพานเมื่อใดนั้นไม่ปรากฏหลักฐานหรือว่าไม่ระบุชัดว่าท่านนิพพานที่ไหน รู้แต่เพียงว่า ท่านปรินิพพานก่อนพระอัครสาวกทั้งสอง คือก่อนพระสารีบุตรแล้วก็ก่อนพระโมคคัลลานะ และก็นิพพานก่อนพระพุทธเจ้า ทำไมถึงถึงทราบว่านิพพานก่อนพระพุทธเจ้าเพราะว่าท่านได้ทูลลาพระพุทธเจ้าว่า จะไปนิพพานที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เนี่ย นี่ก็คือเรื่องราวของพระราหุลนะ ก่อนที่จะไปถึงธรรมะ ตามปกติของรายการก็จะสรุปว่า พระราหุลนี่คุณธรรมที่เราควรจะ ยึดถือหรือว่า ดำเนินตามท่านได้เลยนะ ก็จะมีผลดีมากคือท่านมีความอดทน ยกตัวอย่างง่ายๆท่านผู้ฟัง ยกตัวอย่างง่ายๆว่า ความอดทนนี่โดยปกติธรรมชาติของเด็ก ก็จะอดทนได้น้อย โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน แต่ว่าลองนึกดู ว่าเด็กเจ็ดขวบนี่พอมาบรรพชา ต้องถือศีลข้อที่หกคือวิกาลโภชนาเว้นการบริโภคอาหาร ในเวลาวิกาล แล้วพระราหุลหรือว่าสามเณรราหุลท่านก็ก็ทำได้ ตั้งแต่ หลังเที่ยง จนกว่าจะไปถึงเช้า จึงจะได้ฉันข้าว ก็ทนได้นี่มีความอดทนเป็นเยี่ยม แล้ว เป็นคนที่ไม่ถือตัว ความจริงเป็น โอรสเป็นราชกุมารเป็นราชทายาท ก็น่าจะติดกับความสะดวกสบาย ถ้าปัจจุบันเราก็เหมือนลูกคนมีฐานะลูกคุณหนูลูกของคนมีสตังค์ ก็ถ้าติดสบายก็จะมีความถือตัว คิดว่าดีกว่าคนอื่น แต่ว่าสามเณรราหุลหรือว่าพระราหุลนี่ถ่อมตนว่าง่าย แม้ พระเถระที่บวชมาจากคนจนๆพอมีพอไปเป็นอาจารย์ พระราหุลไปอยู่ในสำนักของท่านก็มีความเคารพอ่อนน้อมไม่ถือตัว ยอมลดตัวตนได้เพื่อวิชาความรู้ แล้วที่บอกว่าท่านเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษาสนใจในการศึกษาเรียนรู้ แล้วมีความขยันมีความขยันหมั่นเพียร สำคัญคือมีความ กตัญญูกตเวที เชื่อฟังพระพุทธเจ้า เปรียบเสมือนเชื่อฟังพ่อก็ถือว่า กตัญญู ในส่วนหนึ่งด้วย นี่นี่นี่เป็นคุณสมบัติที่ ของท่านที่เราน่าจะ ปฏิบัติตาม ถ้าญาติโยมไม่ปฏิบัติตามก็สามารถบอกลูกหลาน อยู่ในวัยเยาว์ ว่าให้ดูแบบอย่างของ สามเณรราหุลหรือว่าพระราหุลชีวิตก็จะมี ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คราวนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าราหุลเธอจงเจริญอานาปานสติภาวนา เพราะอานาปานสติที่บุคคลเจริญ กระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ก็ ในส่วนนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสเหมือนกับ บอกภิกษุรูปอื่นๆเข้าไปสู่ป่า นั่งที่เรือนว่างหรือโคนไม้ ตั้งกายตรง นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ อย่างที่เราเข้าใจก็คือการนั่งกัดสมาธิ หรืออาจจะเป็นขาขวาทับขาซ้าย หรือว่านั่งกัดสมาธิเพชรก็ทำได้ทำได้ ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า หายใจเข้ายาวหายใจออกยาวกำหนดรู้ หายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นกำหนดรู้ ลมอัสสาสะหายใจเข้าปัสสาสะหายใจออก กำหนดรู้ เนี่ยเมื่อรู้อย่างนี้ก็ มีอานิสงส์มาก แล้วการเจริญอานาปานสตินี้ ยังเป็นเหตุให้ถอนอัสมิมานะ คือ ความถือตัวความเย่อหยิ่งจองหอง ถ้าเจริญอานาปานสติมากๆนี้ก็จะ ถอนอัสมิมานะได้ อย่างที่ตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้สำหรับภิกษุ ผู้มีมิตรดี กัลยาณมิตร มีสหายดี กัลยาณสหาย มีพวกพ้องดี กัลยาณสัมปะวังกะ คือจะเป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัย ในโทษทั้งหลายแม้มีประมาณน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ คำว่าโคจรหรือโคโคจระนี่ในภาษาบาลีมัน แปลได้สองความหมาย ความหมายแรกโคจรก็คือที่เที่ยวไป ที่เดินทางที่จาริกไป ความหมายที่สองก็คือหมายถึงการปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติโคจระโคจร ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้สำหรับภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี กล่าวคือกถาเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นธรรมเครื่องสบายแก่การเปิดโล่งแห่งจิต ได้แก่อปิจกถา เรื่องปรารถนาน้อย สันทุติกถา เรื่องสันโดษปวิเวกกถา เรื่องความสงัด อสังสัคคกถา เรื่องไม่คลุกคลี วิริยารัมภกถา เรื่องมีความเพียร ศีลกถา เรื่องศีล สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา นี่กถาเหล่านี้นี่ แม้ว่าพระพุทธเจ้าจะตรัสสอนพระภิกษุแต่ว่าญาติโยม ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ ประยุกต์ใช้ได้ในในบางข้อหรือหลายๆข้อ ที่สุดก็คือวิมุตติกถา เรื่องหลุดพ้น เรื่องวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัศนะคือได้เห็นได้เห็นญาณเป็นเครื่องหลุดพ้นนั่นเอง ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าเธอจักเป็นผู้ ได้ในสิ่งที่ปรารถนาโดยง่าย หมายถึงได้คุณธรรม ได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้สำหรับภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี กล่าวคือจักเป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว เพื่อการละซึ่งอกุศลธรรมทั้งหลายเพื่อการถึงพร้อมแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย มีกำลังจิต มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทุระในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นสิ่งที่หวังได้ สำหรับภิกษุผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีพวกพ้องดี กล่าวคือ จักเป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญาเครื่องรู้ซึ่งความเกิดและความดับ อุทยถคามินี อันเป็นปัญญาที่เป็นอริยะ เป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส ให้ถึงซึ่งความสิ้นทุกข์โดยชอบ เครื่องเจาะแทงกิเลส ท่านเปรียบเสมือนว่า เรามีชีวิตเป็นลูกไก่ อยู่ในฟองไข่ แล้วก็มี แม่แม่ไก่กกหรือฟัก พอถึงเวลาเนี่ย มันก็จะใช้จงอยปากหรือว่าใช้ เล็บเท้า จิกหรือว่าถีบเปลือกไข่ฟองไข่ออกมา แล้วก็ลืมตาดูโลกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบ มีมีชีวิตเหมือนได้รับอิสระ แต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่ฟักนี่ ก็เปรียบเสมือนว่า คนเรามนุษย์เรา ไม่ได้ไม่ได้รับการอบรมบ่มเพาะธรรมะจากผู้รู้ จากพระ ผู้ทรงรู้ทรงธรรมทรงภูมิรู้ภูมิธรรม เราก็ไม่สามารถจะเกิดได้ เราไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเราก็ไม่รู้จักแสงสว่างแห่งธรรม นี่เปรียบว่า ถ้า ถ้ามีปัญญาที่เป็นอริยะก็เปรียบเสมือนมีเครื่องเจาะแทงกิเลส ให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในธรรมห้าประการเหล่านี้แล้ว พึงเจริญธรรมสี่ประการให้ยิ่งขึ้นไป คือเจริญอสุภะเพื่อละราคะ เจริญเมตตาเพื่อละพยาบาท เจริญอานาปานสติ เพื่อตัดเสียซึ่งวิตก เจริญอนิจจสัญญา เพื่อถอนอัสมิมานะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุมีอนิจจสัญญา อนัตตสัญญา ย่อมตั้งมั่น ผู้มีอนัตตสัญญาย่อมถึงการถอนได้ซึ่งอัสมิมานะ และก็จะนิพพานในทิฏฐธรรม ทิฏฐธรรมคือ นิพพานในปัจจุบัน ถ้าเจริญเต็มที่แล้วถึงพร้อมแล้ว ก็สำเร็จได้ไม่ยากไม่ลำบาก เนี่ย การเจริญหรือการทำนี่เปรียบเสมือนการการการบ่มการเพาะเหมือนกันการบ่มนะ ญาติโยมนี่บ่มอะไรช่วงนี้ผลไม้นี่ อ่าวันเราผลไม้ได้โยมช่วงนี้ ล่าสุดอืมแต่แต่มีผลไม้ชนิดหนึ่งที่ที่ที่บ่มหรือว่ามีเกือบทุกทุกฤดูทุกทุกฤดู กล้วย เวลาเราบ่มกล้วยนี่เราก็เอาไว้ถ้าได้ที่มืดนี่มันจะสุกไวนะถ้าอยู่ในที่มืด อยู่ในกล่องอยู่ในลัง เอาผ้าคลุม เนี่ยบ่มมันก็มันก็จะสุกแต่จิตใจนี่บ่มด้วยอะไร ทางจิตนี่ต้องบ่มด้วยธรรมะพระพุทธเจ้าได้ตรัสกับท่านเมฆิยะ บ่มนี่บ่มด้วยธรรมะก็ประกอบด้วยมีมิตรดีมีศีลมีความปรารถนาที่ดี ลองฟังดูว่าพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไง เมฆิยะ ธรรมทั้งหลายห้าประการเป็นไปเพื่อความสุขรอบ หมายถึงว่าจิตถึงพร้อม ปริปากะ ของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ ห้าประการอย่างไร ห้าประการคือ เมฆิยะ ในกรณีนี้ ภิกษุเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่ง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกษุเป็นผู้มีศีล สำรวมแล้ว ด้วยการสำรวมในปาติโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจร มีปกติเห็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณน้อย สมทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สอง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกษุเป็นผู้ได้ตามปรารถนา ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา อันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโล่ง หมายถึงว่าจิตโล่งจิตเบาสบาย ก็คือคาถาวัตถุสิบนั่นเอง มีอะไรบ้างขอทบทวนอีกครั้งนะท่านผู้ฟัง ทบทวนบ่อยๆจะได้จำแม่นๆส่วน ความหมายค่อยอธิบายในภายหลังนะด้วยเวลาที่จำกัด หัปปิจกถาคือปรารถนาน้อย สันทติกถาสันโดษภวิเวกกถาความสงัด อสังสคกถา ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะ วิริยารัมภกถามีความเพียร ศีลกถาเรื่องศีล สมาธิกถาสมาธิ ปัญญากถาเรื่องปัญญา วิมุตติกถาเรื่องวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนกถา เรื่องวิมุตติญาณทัศนะ เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สามเป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกษุเป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว เพื่อละอกุศลธรรมทั้งหลาย เพื่อยังกุศลธรรมทั้งหลายให้ถึงพร้อม เป็นผู้มีกำลัง มีความบากบั่นมั่นคง ไม่ทอดทิ้งธุระในกุศลธรรมทั้งหลาย เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สี่ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกษุเป็นผู้มีปัญญา ประกอบด้วยปัญญา เป็นเครื่องถึงสัจธรรมแห่งการตั้งขึ้น และการตั้งอยู่ไม่ได้ อันเป็นอริยะ เป็นเครื่องชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์ให้สิ้นทุกข์โดยชอบ เมฆิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่ห้า เป็นไปเพื่อความสุขรอบ แห่งเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุขรอบ เมฆิยะ เมื่อภิกษุเป็นผู้มีมิตรดีสหายดีเพื่อนดี ต่อไปนี้เป็นสิ่งที่เธอพึงหวังได้ คือจักเป็นผู้มีศีล จักได้โดยง่ายซึ่งธรรมกถา จักเป็นผู้ปรารภความเพียร และจักเป็นผู้มีปัญญา เมฆิยะ ภิกษุนั้นตั้งอยู่ในธรรมห้าประการเหล่านี้แล้ว พึงเจริญธรรมสี่ประการให้ยิ่งขึ้นไป คือเจริญอสุภะเพื่อละราคะ เจริญเมตตา เพื่อละพยาบาท เจริญอานาปานสติ เพื่อตัดเสียซึ่งวิตก เจริญอนิจจสัญญา เพื่อถอนอัสมิมานะ กล่าวคือเมื่อเจริญอนิจจสัญญา อนัตตสัญญา ย่อมมั่นคง ผู้มีอนัตตสัญญา ย่อมถึงซึ่งการถอนอัสมิมานะ คือนิพพานในทิฏฐธรรมนั่นเทียว พระพุทธเจ้าก็ทรง ตรัสย้ำว่า ถ้าทำได้ตามลำดับเป็นข้อๆอย่างที่ ทรงจัดหมวดหมู่ไว้แล้วนี่ ก็จะนิพพานได้ในทิฏฐธรรมหรือปัจจุบัน นะ ทิฏฐธรรมหรือปัจจุบัน นะ ตอนนี้ท่านผู้ฟังอาจจะ ยังไม่ปรารถนานิพพาน <laughs> แต่ถ้าเกิดว่า เบื่อหน่ายเต็มที่แล้ว หมายถึงว่าเบื่อหน่ายชีวิต ความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำในสังขาร หรือว่ามองเห็นแล้วว่า อนาคตนี่ความตายรอเราอยู่ แล้วเราจะไปไหน ก็คงจะอยากนิพพาน <laughs> ตอนนี้ก็ สั่งสมความรู้เพื่อที่จะให้เรา ได้ธรรมะทั้งเรื่องของการดำเนินชีวิตใน ในเบื้องต้นก่อน ส่วนธรรมะที่จะทำให้เราละกิเลสได้หมดจดสิ้นเชิงนั้น ก็อย่าเพิ่งท้อถอย เพราะอย่างไรเสียเนี่ย พระพุทธเจ้านี่มีความหวังดีกับเราทุกคน ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ย ญาติโยมอาจจะไม่ปรารถนาจะรับความหวังดีนั้นก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าเรา สุข หมายถึงว่าถ้าเป็นผลไม้นี่สุกพร้อมแล้วนี่ก็จะรับประทานได้หรือว่ากินได้ ไม่มีใครอยากเป็นผลไม้ที่ ที่เสียหาย หรือว่าเป็นผลไม้ดิบ ถ้าถ้าเราเป็นผลไม้ <laughs> นี่เปรียบเทียบกับผลไม้แต่อยากจะเป็นเป็นผลไม้สุกหรือว่าถ้าเป็นคนสุข เราทุกคนก็อยากเป็นคนดีคน มีเมตตาเป็นคนใจเย็น ไม่อยากเป็นคนใจร้อนใจร้าย เนี่ย ความจริงธรรมชาติมันก็คัดกรองสิ่งที่ดีให้เราอยู่แล้วอยู่ที่ว่า เราจะเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าว่ามาในรูปแบบไหนเวลาใดเมื่อไหร่เท่านั้นเองเอาละวันนี้ พอพูดถึงเวลาเวลาก็หมดอีกแล้ว ขออนุโมทนาบุญ กับการติดตามรับฟังของท่านทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ด้วยคุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ พลวะปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงประสำเร็จให้ท่านมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกประการ พบกันมาอีกครั้งวันพรุ่งนี้ เจริญพร